จากเขตอำเภอเมือง จังหวัดชุมพรนะครับ มาถึงอำเภอละแมประมาณ100 กิโลเมตร
จากถนนสายหลักกม.ที่ 83 เข้ามาอีกประมาณ 500 เมตร เราก็จะถึงสถานีแรกนะคะ นี่เลยค่ะ บ้านสวนแม่การ ก่อนอื่นเราไปทานโกโก้เย็นกันก่อนนะคะ แล้วเราจะไปดูกิจกรรมโดยรอบของพื้นที่ค่ะ
นี่คือโกโก้ชุมพรค่ะ
โกโก้ชุมพร 1 แก้วได้ไปแล้วนะคะ หลังจากที่เราดื่มอะไรเย็นๆแล้วเราก็ ไปเดินชมรอบๆกันนะคะ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเราจะมีแม่การเจ้าของสวนนะคะนำเที่ยวนำชมรอบๆเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ว้าวชมพู่ค่ะ น่ากินมากเลย นี่พันธุ์อะไรคะน้องการ
ค่ะเป็นชมพู่ทับทิมจันทร์ค่ะ
ทับทิมจันทร์นะคะ เก็บเลยนะ
เก็บได้เลยค่ะ
หวานกรอบอร่อยค่ะ
ฝรั่งพันหงเป่าสือค่ะเนื้อข้างในเป็นสีชมพูนะคะ ค่ะ ที่สวนเราก็มีค่ะ
โดค่ะ อายุยัง2 ปีนะคะ ใกล้จะให้ผลผลิตแล้วค่ะ
อันนี้ก็เป็นทุเรียนหมอนทองนะคะหนึ่งในผลไม้ของทางสวนนะคะ ทางสวนก็จะมีการสะสมสายพันธุ์หลายๆ สายพันธุ์หลักๆ ก็เป็นหมอนทอง มีนกหยิบ นกกระจิบ แดงอินโด หมูซังคิง
ค่ะ
กระดุมทอง กบสุวรรณ กบชายน้ำ ประมาณนี้ค่ะ
จากเราไปเรียนรู้ในสวนนะคะ สวนทุเรียนสวน ชมพู่และก็สวนเลมอนเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูบ้านพักกันที่นี่มีบ้านพัก2รูปแบบก็คือบ้านพักแยกพักได้5คนต่อ1หลังอยู่ในบรรยากาศสวนนะคะ ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งก็จะเป็นบ้านพักโฮมสเตย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็พักกับเจ้าของเลย
พักกับเจ้าของบ้านเลยค่ะ ก็น่าสนใจทั้ง2แบบเลยค่ะ หลังจากที่เราไปดื่มโกโก้เย็นที่บ้านสวนแม่การมานะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงสวนเกษตรแม่พรระยะทางห่างกันแค่1 กิโลเท่านั้นเองนะคะ เรามาดูซิว่าสวนเกษตรแม่พรมีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะแม่พรที่นี่มีอะไรเด่นๆบ้างคะ
นี่สวนเกษตรแม่พรก็เน้นๆก็จะเป็นเกษตรอินทรีย์นะคะ
ค่ะ
ค่ะและเราก็มีผลิตภัณฑ์จากสวน อะไรอย่างเงี้ยมีผลผลิตจากสวนผลิตภัณฑ์จากสวนก็จะไปตามฤดูกาลนะคะ
ค่ะ
บางทีก็มีมัลเบอรี่บางทีก็มีเสาวรส
อ๋อค่ะ
ถ้าสวนทุเรียนก็ตอนที่ว่ามีผลผลิตทุเรียนสุกก็จะทำเป็นไอศกรีมทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุเรียน
เป็นทุเรียนอินทรีย์ มาถึงสถานีสวนเกษตรอินทรีย์ของพี่พรนะคะ เรามาดูกันว่ามีอะไรอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะ ในสวนเกษตรอินทรีย์แห่งนี้นะคะ ก็มีหลักๆก็มีมันเบอรี่ค่ะ
ค่ะ
ก็มีทุเรียน มีส้มจี๊ด มีผลไม้หลากหลายหลายชนิดนะคะแต่ หลักๆก็คือที่จะเป็นผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นมันเบอรี่
ค่ะ
เราจะทำน้ำดื่มมันเบอรี่แล้วก็ไอศครีมมันเบอรี่อะค่ะ
แล้วด้านในนี่มีต้นอะไรอีกบ้างไหมคะ
ก็มีเงาะมังคุดลองกอง เพราะส่วนใหญ่จะมีผลไม้ รวมกันนะคะ
สวนทุเรียนอินทรีย์ค่ะ เห็นรกๆอย่างนี้เงินทั้งนั้นเลยนะคะ มีอะไรบ้างคะพี่พร
ก็มีหลักๆก็มีพลูค่ะพริกไทยทุเรียนค่ะ
จากสวนแม่การไปสวนเกษตรแม่พรนะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนบุญเลี้ยงนะคะ ทีนี้เรามาคุยกับพี่แมวดีกว่าว่าที่นี่มีอะไรบ้างค่ะ
พี่แมวค่ะ ที่นี่พี่ปลูกผักพื้นบ้านแล้วก็ มีเลี้ยงไก่เลี้ยงสัตว์ ทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวพี่แมวพาเราไปเดินเพลินๆชมสวนกันดีกว่าเนาะว่ามีอะไรบ้างไปกันเลย
ค่ะ ค่ะ ไปดูนาข้าวค่ะ
นอกจากมีกับข้าวแล้วที่นี่ยังมีข้าวที่เราปลูกเองซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวไร่ดอกข่าค่ะ และนี่ก็คือ เลมอนนะคะ เอาไปดองน้ำผึ้งอร่อยเด็ด ยืนยัน เสาวรสสีแดงค่ะ สุกแล้วหวานมาก ทำน้ำก็ได้กินสดก็ดีนะคะ นี่หมดวันพอดีเลยค่ะ วันนี้เนิบช้าเป็นสุขสนุกปลอดภัย อีกจุดหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะคะ ก็คือบ้านสวนภูวรินทร์เรามาดูกันซิว่ามีอะไรชิคๆชิลๆบ้าง มาถึงโฮมสเตย์ของบ้านสวนภูวรินทร์แล้ว เขามีผลไม้ตามฤดูกาลให้เรามาต้อนรับเราด้วยนะคะ แถมมีหมวกให้เราไว้ใช้ทำกิจกรรมด้วยค่ะ อีกหนึ่งกิจกรรมของบ้านสวนภูวรินทร์ก็คือการชมนาบัว และเราก็เก็บดอกบัวไปไหว้พระกันค่ะ ก็ยังมีบัวสายซึ่งสามารถนำไปปรุงอาหาร แล้วก็ยังมีผักอื่นๆของบ้านสวนภูวรินทร์เราไปดูกันเถอะค่ะ ถั่วลิสงผักบุ้ง บวบและก็แตงกวาค่ะ บริเวณนี้ก็มีอัญชัน ผักเชียงดา แล้วก็ผักกูดค่ะ ตรงนี้ก็มีกระเจียวหวาน ชะเอมเถา แล้วก็ดอกขจรค่ะ แล้วค่ะ แปลงหน่อไม้ฝรั่ง บวบหอม และก็ถั่วฝักยาวค่ะ อินทรีย์กินได้ แปลงนี้เป็นมันญี่ปุ่น แถมยังมีเลมอนด้วยนะคะ เลมอนด่างอยู่ฝั่งโน้นค่ะ เราแอบเข้ามาดูบรรยากาศโฮมสเตย์กันดีกว่าค่ะ บรรยากาศห้องพัก วิวนอกหน้าต่าง น่านอนมากๆเลยค่ะ ที่บ้านสวนภูวรินทร์เราก็เห็นความเรียบง่าย และใช้ประโยชน์ได้จริง เที่ยวสวนกันแล้วเราก็ไปเที่ยวทะเลเพลินๆกันดีกว่า ไปกันเลยดีกว่าค่ะ